หรูหราสะดวกสบายนะคะ มาพร้อมกับ Option จัดหนักจัดเต็มค่ะกับ BMW คันนี้นะคะ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ค่ะ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สี่ ล้านนะคะ กับราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ BMW เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะคะ ชุดแต่ง M Sport ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ สี Black Sapphire คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Twin Power Turbo สามพัน ซีซี หก สูบ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า จับคู่กับระบบเกียร์ Steptronic แปด Speed นะคะ คันนี้เป็นรถศูนย์ BMW Millennium Auto ลาดพร้าวค่ะ ประวัติเข้าศูนย์นะคะ ครบทุกระยะ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลค่ะ มีโครงสร้างตัวถังแบบ carbon core นะคะ ปลอดภัยแข็งแรงช่วยลดน้ำหนักของตัวรถค่ะ ระบบประตูและฝาท้าย Soft Close Door ระบบไฟหน้า Auto Adaptive แอล อี ดี พร้อมระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เรามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ค่ะระบบ Entertainment นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ หน้าจอค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ Touch Screen คันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Panoramic Sunroof ไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดยาวได้ถึงหน้าหลังเลยค่ะ กว้างขวางซึ่งทำให้รู้สึกว่าโปร่งสบายมากเลยนะคะ คันนี้นะคะสามารถสั่งการได้ด้วยระบบ Gesture Control นะคะ ซึ่งสามารถสั่งงานได้แบบระบบท่าทางค่ะ มาพร้อมกับ Ambient Light ค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็โล่งโปร่งสบายนะคะ ประตูนะคะเป็นระบบปิด Soft Close Door เช่นกันนะคะ ด้านหลังจะมาพร้อมกับจอคู่นะคะ สามารถควบคุมการใช้งานผ่านเอ่อ แท็บเล็ต command ได้เลยค่ะ ทั้งคันนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อม่านไฟฟ้าหรือสั่งเปิดปิด Interior Lighting นะคะ เปิดปิด Sunroof ได้ สามารถสั่งปรับเบาะได้ค่ะ ปรับอุณหภูมิแอร์ ควบคุมจอมีเดียตรงนี้นะคะ Setting Application สามารถได้ทำได้หมดเลยทั้งคันค่ะ จอด้านหลังนะคะ ก็สามารถรับชมทีวีได้ทั้งสองจอแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ BMW เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี M Sport คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่มาเต็มทั้งฟังก์ชันการใช้งานความหรูหราความสะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้จัดโปรโมชั่นราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ จองวันนี้ค่ะ สไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือท่านใดอยากจะมาสัมผัสกับรถจริงนะคะ สามารถติดต่อเซลล์พลอยได้ตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ